สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปูก็สิมาเว้าต่อ แต่ว่ายายปู โทรศัพท์มันเต็ม เฮ็ดก็บ่เป็น เขาบอกว่าให้ล้างข้อมูล ถ่ายไปแป๊บหนึ่ง มันก็ มันก็ปิดไปซื่อซื่อ มันบอกว่าบางอย่างมันสิเนิด โอ้ ล้างข้อมูลบ่เป็น ไผเฮ็ดเป็นบอกแหน่เด้อ บอกอยู่ในคลิปนี้ก็ได้ เขาล้างข้อมูลเขาล้างจั่งใด โอ้ย ล้างข้อมูลโทรศัพท์บ่เป็น มื้อนี้ยายปูก็สิมาเว้าเรื่อง อ่า การพิจารณาอาหารบิณฑบาต อาหารบิณฑบาตก็คือกันกับของกินเราทั่วไปนี่ล่ะ หั้นแม่นสมมุติว่าพระนี่ก็บิณฑบาตมาจั่งฉัน แต่ว่าคนเรานี่เฮ็ดกินเองก็มี ซื้อกินเองก็มี แต่ว่า เอ่อ พระนี่แตกต่างจากคนคือเพิ่นพิจารณาก่อน แล้วยายปูสิ อ่า อ่านคำพิจารณาที่เพิ่นบิณฑบาตมา เพิ่นพิจารณาทุกเช้าเดะก่อนเพิ่นสิฉันอาหาร เราก็พิจารณานำคือกัน ยายปูก็สิเฮ็ดคือเก่า คือสิบ่เว้าภาษาบาลี แต่ว่าสิเว้าที่แปลมาแล้ว เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้ว ฉันบิณฑบาต ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย อันนี้นี่ยายปูอยากรู้ อยากบอกว่ามันมีผักมีกลิ่นห้าอย่างที่ว่าพระเพิ่นบ่ฉัน อ่า กระเทียม แล้วก็อิหยังนะ ถ้าเราผสมในอาหารเพิ่นสิบ่ค่อยฉันเดะพวกนี้ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ อาหารการกินนี่สิบ่ บ่ประดับคือกันกับในโรงแรมนะ อ่า ที่ว่าในถ้วยก็สิมีพวก เอ่อ แตงพวกหยังจัดเป็นรูปต่างต่างบ่แม่น บ่ประดับ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความตกแต่ง แต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้ของกาย กายนี้ เรากินไปเพื่อว่าให้เรามีชีวิตต่อไปเป็นมื้อมื้อ โดยเราก็เฮ็ดตามหลักคือ อ่า นั่นล่ะ อาหารห้าหมู่ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพอยู่ตามที่เราหาอยู่หากินได้ เพื่อความ เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ กินไปเพื่อความอยู่ได้ของคนเราธรรมดา บ่ต้องปรุงแต่งอิหยังหลาย บ่ต้องปรุงแต่งถ้วย บ่ต้องปรุงแต่งอิหยังหลาย โดยมากก็เอา ถ้าแม่นปลาจั่งซี้ก็ปิ้งให้มันสุก สุกเรียบร้อยแล้วก็ก็มากินได้ อิหยังประมาณนี้นะ ด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว กินไปให้มันตอบสนองต่อความหิวต่อความอยากของเราซื่อซื่อ บ่ต้องคิดไปว่ามันต้องหรู มันต้องจานใหญ่ มันต้องดัดแปลงจากอันนั้น อันนั้น อันนั้น บ่ขนาด บ่ บ่เฮ็ด อันนี้พระเพิ่นสิบ่นั่น และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น เรา ความเป็นไปโดยสะดวกของอัตภาพ ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จักมีแก่เราอย่างนี้ คือเรากินตามปกติบ่ให้มันวิลิศมาหราเกินไป อ่า เอาของที่ว่ามาแล้วเราก็มาเฮ็ดตามธรรมดา คือกันกับยายปูมาจังหันนี่ บ่ได้วิลิศมาหราเกินไป ต้มก็คือต้ม แกงก็คือแกง ผัดก็คือผัด คันต้มจั่งซี้ก็สิบ่แม่นว่าเครื่องอิหยังก็บ่ได้หลายเกินไป สมมุติว่าต้มปลาจั่งซี้ก็ เออ ต้มปลาก็มีพวกข่าตะไคร้สำหรับดับกลิ่นเนาะ แล้วก็มีผักหอมแหน่สำหรับดับกลิ่น แล้วก็ต้มน้ำ ล้างปลาให้สะอาดสะอาด ต้มน้ำให้เดือดให้สุก แล้วก็ต้มทุกอย่างให้สะอาด ปรุงอย่างเรียบร้อย เพราะว่าเพิ่นสิบ่ยึดติดในรสอาหาร แต่ว่าก็มีอยู่ เอ่อ ถ้าแม่นอาหารซื่อมันก็จะมีรส เขาเจ้าก็สิเอารสเค็มนำ นำของอาหารนะ รสเค็มรสหวาน นี่ล่ะยายปูอยากให้มา มาเว้าให้ฟังว่านี่ล่ะยายปูได้จากการมาวัด การมาวัดทุกมื้อก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าววิลิศมาหราเกินไป ถ้าเป็นไข่ต้มก็ไข่ต้ม ไข่เจียวก็ไข่เจียว สิบ่เฮ็ดอิหยัง ถ้าซุเราปรุงอิหยังเกินไปโดยมาก มัน มันก็บ่ถึงขนาดนั้น เราเฮ็ดพอให้มัน อ่า ยังมีคงสภาพเก่า นี่ ตามที่เพิ่นเขียนมาเนี่ย แล้วก็เราละเว้นที่สุดคือผักห้าอย่างที่เพิ่นกินบ่ได้ อันนี้ยายปูเห็นเพิ่นเขียนไว้ในตำรานะ แต่ว่ามันลืม ไอ้ที่จำได้คือกระเทียม อ่า กระเทียม คืนฉาย อิหยังประมาณนี้ล่ะ ของพวกผัก พวกผักที่กินฉุนทั้งหลาย แล้วก็คนสิบ่ให้เพิ่นอีกแนวหนึ่งคืออาหารบ่สุกนี่ บางคนถวายอาหารบ่สุกนี่ พวก พวกแหนม พวกส้มหมูส้มหยังนี่ ถึงทานไปเราก็บ่ได้ เพราะว่ามันบ่สุก แล้วก็การ การถวายอาหารนี่ หั้นสมมุติว่าเกิน เกินเพลไปแล้ว แม่นเราถวายก็บ่ดีเดะ บ่ดีทั้งสองอย่าง นอกจากอาหารแห้งที่เพิ่นสามารถพิจารณาได้ แล้วก็เก็บไว้ จั่งกาแฟ จั่งนม จั่งหยังจั่งซี้ แม่นเราถวายแล้วจั่งซี้ เพิ่นก็สิเก็บไว้ มื้อหลังมาเพิ่นก็สิมีคน หั้นเพิ่นเก็บไว้ใน อ่า ที่เก็บของเพิ่น คนก็ไปบายบ่ได้เดะ ถ้าไปบายแล้วมันต้องถวายอีกอย่าง อีกเทื่อหนึ่ง นี่ล่ะ หลังจากที่ว่าเว้าเรื่องพิจารณาอาหารแล้ว มื้ออื่นก็สิพิจารณาเสนาสนะ ก็หมายถึงที่อยู่นี่ล่ะ พวกกุฏิพวกหยังทั้งหลายนี่ล่ะ แล้วก็จั่งค่อยสิเว้าต่อ เว้าต่อมีก็มี อ่า มาวัดนี่มันก็ได้หลายอย่างล่ะ ได้หลายอย่างหั้นล่ะ ยายปูจั่งบอกว่า มาวัดนี่มันดี เพราะเราได้มาวัดใจ วัดความอดทน วัดความครหานินทา โดยที่ว่าวัดจิตใจเจ้าของให้มีความหนักแน่นแหม บ่ให้เจ้าของมีทุกข์ ทุกข์ บ่ให้มี ให้เว้นจากทุกข์ เว้นจากกิเลส ทุกสิ่งทุกอย่าง บัดทีนี้ก็สิต่อด้วยศีลห้า การอยู่การกินของเราเนี่ย เราต้องรู้จักรักษาศีล เราต้องรู้จักรักษาศีล ไอ้นำอาหารที่ได้มาเนี่ย เรา ปกติคนเรานี่ มันสิ การอยู่การกินนี่คนเราสิประดิษฐ์ประดอยแหน่นะ ก็เฮ็ดให้คนเกิดกิเลสได้ บ่ว่าอิหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างอาหารก็เฮ็ดให้เกิดกิเลสได้ อิหยังก็เฮ็ดให้เกิดกิเลสได้ สังเกตได้เวลาอันนั้นจั่งซี้ เอ้า คนนั้นกินอาหารอีกแบบหนึ่ง คนนี้กินว่า การกินอาหารก็แบ่งแยกกันได้ ก็เฮ็ดให้เกิดทุกข์ได้ เฮ็ดให้เกิดกิเลสได้ เฮ็ดให้หยังได้ทุกอย่างก็อาหาร เพิ่นจั่งให้พิจารณาเรื่องอาหารการกิน สุดท้าย ถ้าเราเกิดทุกข์เราก็ต้องเอามรรคแปดไประงับคือเก่า มรรคแปดคือ รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย อย่าไปยึดติดมันหลาย เพราะว่าคนเรามันต้องตายอยู่แล้ว เกิดอยู่แล้ว แก่อยู่แล้ว ตายอยู่แล้ว เขาเอิ้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งของรักทุกสิ่งก็เป็นทุกข์ เราอย่าไปยึดติดมัน สุดท้ายมาก็สิมาอยู่ เบิดหนังสือเล่มนี้ก็สิมาอยู่แค่ อยู่ที่ศีลแล้วก็มรรคแปด นี่ล่ะบทตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือ บทที่ว่าบทอรหังที่เราไหว้นั่นล่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิล่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยโดยพระองค์เองหั่นล่ะ ตรัสรู้เพิ่นสิเอาตรัสรู้นี่ล่ะมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นนี่คือคำไหว้พระของเรามันอยู่ในหั้นหมด มื้อนี้ยายปูก็สิเว้าแค่นี้ มื้ออื่นก็สิมาเว้าต่ออีกคือเสนาสนะ ยายปูอยากเว้าแบบว่าการทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นเนี่ย มันให้ความรู้อิหยังแหน่ มันให้เราพิจารณาอิหยังแหน่ เพราะว่าการทำวัตรเช้าวันทำวัตรเย็นมันอยู่ที่ว่าอันล่ะ บทของพระพุทธเจ้าที่ว่าเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า บทเพิ่นตรัสรู้ทั้งหลายอยู่ในนี้เบิด เป็นคำสั้นแต่ว่ามันขยายความได้หลายหลาย อยู่ในทำวัตรเช้าทำวัตรเย็น นอกนั้นมีแต่คำขยายความ นี่ล่ะยายปูมาก็ได้นี่ล่ะ ส่วนคนเข้าวัดทำวัตรเช้าทำวัตรเย็น เราสิได้หยังหลายอย่าง ได้สติ ละกิเลสโลภโกรธหลงทั้งหลาย ถ้าบ้านเมืองเราละโลภโกรธหลงทั้งหลายนี่ทุกสิ่งทุกอย่างสิลดลงเบิดเดะ เพราะว่าหนึ่ง เราหั้นได้เรามีความรู้อยู่แล้ว ความรู้หลายเท่าใดนี่หั้นใช้บ่เป็นประโยชน์มันก็อิจฉากันคือเก่าเดะ เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราเดือดร้อนทุกมื้อนี้คือคนความรู้หลายเดะ ความรู้หลายเดะสิฆ่ากันคุมื้อนี้ ความรู้น้อยน้อยมันบ่สิฆ่ากัน เพราะว่าความรู้หลายยิ่งเรียนยิ่งมักใหญ่ใฝ่สูง เราถ้าเบิ่งต่อไป ถ้าเบิ่งต่อไป คนที่ว่าบ่มีความรู้หลาย คนธรรมดานี่สิบ่มา สิบ่ สิบ่เฮ็ดให้ความ ความ ความคนเดือดร้อนส่ำพวกความรู้หลายเดะ ความรู้หลายบางคนนี่ ส่วนมากนะ ทุกมื้อนี้ที่เราเห็นเนี่ย คนความรู้หลายทั้งนั้นนะที่แย่งกันทุกมื้อนี้ ที่เราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นที่ว่ามีตำรวจทหารแล่นลงไปนี่ มีทั้งนั้นเลย มื้อนี้ก็เบิดแค่นี้ เดี๋ยวสิมาเว้าใหม่มื้อต่อไป